สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะฮะ Dude dude channel ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะฮะ กับใน map ที่มีชื่อว่า Attack on Titan นะฮะ ซึ่งเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีคำเตือนก่อน แล้วเราก็แต่งตัวได้นะฮะ ก็กดกดไปตามอัธยาศัยของเรานะฮะ แล้วมันก็จะมีกด play เราไปเล่นกันเลย เราแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งเวลาเราเกิดเนี่ย เราก็จะมาเกิดบนกำแพงใช่ไหม เราก็จะสามารถมี เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกให้เราสำหรับการฆ่าไททันเนาะ เนี่ยไททันนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปฆ่าไททันให้ดูว่าต้องฆ่ายังไงนะฮะ การฆ่าไททันนะฮะ ต้องฟันไปที่หลังคอของมัน จริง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 หรือไม่ก็ใครที่สู้ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็สามารถแบบพุ่งเข้ามาได้เลย แล้วฟันขาไททันให้ล้ม บางทีนะฮะ ก็อาจฟันขาไททันให้ล้มได้ อ้าว อะไรเนี่ย ทำไมโดนกิน ว้าว เราโดนกินนะฮะ ก็จะมาเริ่มใหม่ ก็ไม่เป็นไร นั่นมันดงไททัน ผมไม่ไป จะไปแค่ตรงนี้พอ มีไททันประมาณนี้ ว้าว นี่คือแขกรับเชิญของเรานะฮะ ดูดอิง นี่คือพ่อของผมเอง สวัสดีพ่อ
สวัสดีลูก
เราไปฆ่าไททันกันดีกว่า
ตัวไหนอ่ะ
นั่นไง เย้ชิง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 หรือไม่ก็ฟันไปที่ตาของมันเพื่อให้มันสตันนะฮะ
อึ๊บ
ฟันหลังคอ ชิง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  Attack on Titan มันต้องเป็นแบบนี้หนู ชิงชิงชิงตายยังเนี่ย เฮ้ย คือตายหรือยัง
ล้มแล้ว
มาล้มแล้ว
เฮ้ยโดนจับ
แกฆ่าเหรอ นี่ฮะ ผมได้หนึ่งคิวแล้วก็จะมีหนึ่งคิวตรงนี้
พ่อตายอ่ะ
อ้าว คุณตาย ไม่ เกมนี้มีดาบหักด้วยนะฮะ แล้วก็มีแก๊สตรงเนี้ย เป็นการที่เราจะวิ่งได้เร็วขึ้นนะฮะ เนี่ย ผมกด space bar ค้าง โอ้ มาแล้ว ถ้ากด R มันจะเป็นการเอาดาบใหม่ออกมา ถ้ากด B มันก็จะเต้น ถ้ากด N มันก็จะทำแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ผมจะไป เราสามารถเติมแก๊สได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเติมไปเพื่อ
มาแล้วดูดู
เพราะว่ามันก็ไม่หมดอยู่ดี ยังชิงชิงฮึชิงย่ามาแล้ว ชิงสองคิว สุดยอดมาก มานี่เพื่อน เราไปฆ่าไททันกันดีกว่านะ
ไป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 ด้วยไปด้วย
ไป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 โหไททันตัวใหญ่พวกเราฆ่าไม่สำเร็จแน่เลย ไททันตัวใหญ่
เอากูเดินกูยัง งงเลยพ่อ
อ้าว เฮ้ย ไปไหนเรา เฮ้ย ดาบหัก แต่ว่ามันไททันมันสตาร์ทนะฮะ ผมฆ่าไปประมาณกี่ตัวแล้วเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ย
ล้ม
นี่สามคิวแล้วนะ
เอาสักกี่คิวดีครับห้าคิวไปเลย
ห้าคิวไปเลยนะ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กด R โอ้ย ดาบหมด ไม่ ดาบหมด ดาบหมด เราต้องเสียสละตัวเองนะฮะ เราต้องฆ่าตัวตายถ้าดาบหมด เกมนี้มีดาบหมดด้วยนะฮะ ถ้าดาบแตกแล้วดาบหมดอ่ะ เอื้อ อย่า ช่วยเราด้วย ตีมัน
อยู่ไหน
เอื้อผมตายนะฮะ ทำไมพ่อไม่ช่วยอ่ะ พ่อไม่เห็นเหรอ
พ่อหาไม่เจอ
หนูเกิดใหม่แล้ว อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่เดิม
อ๋อเหรอ เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง ยังไม่ตายใช่ไหม
ยัง แต่ฆ่ามันไม่ตาย ทำไมพ่อไม่ได้สักคิวหนึ่งเลยอ่ะ พ่ออยู่ตรงกลางแบบปล่อยยิงยิงสัญญาณได้ปะ เพื่อนๆจะเห็นปะ
ยิงดิ ยิงสัญญาณเลย ว้า การฆ่าไททันตัวเดียวนี่มันเป็นงานที่ลำบากมาก
เนี่ย เนี่ยเนี่ยยิงสัญญาณนะ
ยิงสัญญาณอยู่ตรงไหน
ยิงแล้ว
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย
ยิงไปแล้วอ่ะเห็นปะ
ยิงไปแล้ว อ๋อ เจอแล้ว สีเขียวใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปหา มันมีการยิงสัญญาณด้วยนะฮะ ถ้าใครเล่นในคอมก็จะเล่นสะดวกกว่า แต่ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันจะเล่นได้หรือเปล่า นี่ฮะ ที่เติมแก๊ส อุ้ย วิ่งเลยหรือเปล่า กด E ไปเลย ถ้าเราลากเมาส์ไปตรงไหน แต่ไม่ต้องกดคลิกนะฮะ อืม แล้วเราก็กด E ใช่ไหมครับ มันจะเป็นการเอาสปริงเนี่ยดีดให้เรา แล้วพ่อเราอยู่ไหนหรอ
อยู่นี่ไง
อ๋อ เจอแล้วหวัดดีดูดอิง ขอฟันหน่อย ชิง นี่มันนี่มันท่าอะไรก็ไม่
โว้ ไปฆ่าตรงนู้นกัน
นี่มันท่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ไปตรงนู้นเร็ว
มา ไปตรงนู้น นี่มันไททันหัวทอง มาเลย เชื้อสายฝรั่งเหรอ เอื้อ ฉันตายแล้วเพื่อน
อ้าว
โง่มากเลย เดี๋ยวไปก่อนนะ วู้ ไททันออก ลงมาไม่ตายด้วยนะ เฮ้ย
ไอ้ยกดอะไรเอาดาบออกมานะ
กด R ครับ
อ่า
ไปเลย
ตาย
อ้าว ตายเหรอ งั้นกระโดดลงมาเลยนะ แล้วจะเจอหนูอยู่ทาง อยู่ทางหกนาฬิกา นี่
นี่ไงเจอแล้ว
อ่าหนูมันฆ่าไททันอยู่ใช่ไหม
ตรงๆเลย ฆ่ามันจะได้ครบห้าคิว โชว์ให้เพื่อนๆดู
เฮ้ยเกาะไททัน เจ้า มันเกาะไททันได้ด้วย ผมเพิ่งรู้ เอ้ยทำไมแกไม่ตายเนี่ย เลือกแกตายแล้ว อ่ามันตายแล้ว ไปกันดีกว่าไปฆ่าตรงนู้น ตรงนู้นน่าจะโหดกว่านะ ฉันว่า
ทำไมตัวนี้ไม่มีขา
น่าจะ เหรอ อ๋อ มันติดบั๊ก เข้าใจไหม มันติดบั๊ก
อ๋อ อ๋อ
ฮึดชิงฮึดสวิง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 ฟันแทงฮึดฟันแทงอ้อ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไททันตัวใหญ่ ไททันเชื้อสายฝรั่ง ชิงชิงหนึ่งคิว สี่คิวแล้วนะฮะตอนนี้ ดูดอิงไปเกาะอะไรอยู่ตรงนั้นเฮ้ยดีมากดีมาก
ทำไมเราไม่ได้สักหนึ่งคิวเลยอ่ะ ดูดดูด
ไม่รู้สิ นายฆ่าได้แล้วนี่นา
ไหนอ่ะ ไม่เห็นตายเลยอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ
เอาเหรอ งั้นนายไปเอาโอกาสตรงนั้นก็แล้วกันนะ เราเชื่อมั่นว่านายจะต้องทำได้
นี่ลุยตัวสุดท้ายไป
โอ้กระโดดออกมา จากดงไททันนะฮะ เฮ้ยตัวฟรีตัวฟรีมันยังจะมีชีวิตอยู่ไหมว้าผมได้ห้าคิวแล้วโอ้โห เล่นไม่กี่นาทีได้ห้าคิวนะฮะสุดยอดมากเรียกได้ว่าผมเก่งมากๆเลย เอาพ่ออยู่ไหนอะ อยู่ไหนหรอนายอะ
อยู่ที่เจอสี่ตัวเลยเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยวิ่งออกมาวิ่งออกมากดสเปซบาร์แล้ววิ่งออกมา
ไม่กลัวจะสู้
โอ้ ตายแง่แง่ เลือดหนูยังเยอะอยู่ เฮ้ยพ่อใช้เครื่องบินดิ แล้วไปฟันไททันนี่ หกคิวแล้ว
ตาย ขอออกจากเกมก่อนรอไอโดนคิว
โอ้ จ้ะ ไททันตายซะ ชิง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 เหมือนท่าอะไรเนี่ย เราดูเหมือนว่าเราเล่นอยู่บนหัวไททันนะฮะ ปล่อยวู้ นี่ก่อนนี่ก่อน ซึ่งใครหลายคนนะฮะก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันดีนะฮะแต่ว่า ไททันมันมีอยู่ทุกที่นะฮะอยากหาที่แบบฝึกอะไรแบบนี้ใช่ไหม ผมแนะนำเลยตรงนี้ เนี่ยมันเป็น safe zone นะฮะผมมาซ้อมอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยหรอกเพราะผมเล่นเป็นแล้ว ไททันล้ม แต่เราได้ดาบใหม่ เจ็ดคิวแล้ว จริงๆแล้วผมเล่นมานานแล้วแหละเล่นเป็นวันเลย นี่มันเป็นที่กบดานของผม ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหมถ้าผมออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะ แขกรับเชิญของเราไปไหนหรอ ทำไมทำเสียงเหนึ่งอะ บินขึ้นไป ซึ่งใครหลายคนนะฮะ ก็อาจจะเจอปัญหาแบบ บินขึ้นไป แต่ว่า มันค้าง ผมเคยเจอปัญหาแบบตลกมากๆเลยนะฮะ นี่คือที่เติมแก๊ส เนี่ยแก๊สตรงนี้มันจะเป็นแก๊สทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีหมดหรือเปล่า เพราะผมเคยลองแล้วแต่มันไม่หมดสักที มันเติมตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมเติมให้ดูแป๊บนึง หาที่เติม กด F อืม เอ้ย นี่ มันจะเป็นการวางดาบแล้ว เราก็ทำแบบนี้ ดาบเราก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราเปลี่ยน และดาบเราก็หล่นด้วย แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะ ถ้าใครนะฮะ ดูคลิปนี้นะ ก็อาจจะสงสัยว่า ทำไมสู้มานานแล้วยังไม่ตาย ดูง่ายๆเลยฮะ ดูจากหน้า ถ้ามีบาดแผลนะฮะ ถ้ามีบาดแผลหนักๆเลยอะ แบบช้ำเลยนะฮะ แปลว่าคุณใกล้ตายแล้ว ไททันมันสามารถกินเราได้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนช่วยเราก็จะรอด มาเลยไททัน ไททันหน้ายิ้ม ยี่เขาทำสีหน้าสุด depressing นะฮะ มาเลยมาเลย โอ้ double เลย เราจะได้ kill เยอะ เฮ้ย นายอย่าแย่งเรานะ ฟิงฟิงชิง เอื้อ ตาย เอ่อ แค่นี้นะฮะ รีวิวคร่าวๆสำหรับ Attack on Titan นะฮะ เออ ผมลืมบอกไปนะฮะ กด space bar ค้างมันเป็น มันเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะพุ่งตัวเร็วขึ้น แล้วถ้าเล็งเมาส์แบบนี้ เล็งเมาส์ ผมจะเล็งเมาส์ไปตรงนู้น แล้วกด E มันจะเป็นแบบนี้ มันจะบินขึ้นมา และเราก็ร่วงตาย เอื้อ จบสำหรับการรีวิว Attack on Titan นะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะฮะ